อ่า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดาบลมกดแสงนี้ก็จะพุ่งโจมตี ให้เราได้เลยอ่าเห็นไหมครับ อืมพุ่งกระแทกนะครับ ครับ อ๋อโอเคครับจะ อ่าชาร์จได้นะครับก็จะเป็นดาวหางใหญ่ถ้าไม่ชาร์จ อ่าก็จะเล็กหน่อย นะครับจะคล้ายๆคาถาในตำนาน Legendary ของอาจารย์ลูซัส สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับเหล่าผู้มัวหมองทุกคนอีกเช่นเคยครับในเกม Elden Ring วันนี้ผม Smart Style จะมาต่อเนื่องกันเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์หลังจากคลิปที่แล้วผมพาไปนะครับทำ quest ของจอมเวทเซเลนนะครับอ่าจอมเวทผู้หลงไหลในศาสตร์ดึกดำบรรพ์นะครับอ่ะในคลิปนี้ผมจะพามาเรียนรู้คาถานะครับเพิ่มเติม กับจอมเวทนะครับหรือนักบวชเนาะ โดยการที่เราจะเรียนรู้คาถาเพิ่มเติมได้นั้นนะครับเราต้องมีคัมภีร์เวทมนต์ก่อนนะครับซึ่งคัมภีร์เวทมนต์เนี่ยทั้งหมดในเกม Elden Ring นะครับจะมีทั้งหมดอยู่สามคัมภีร์ด้วยกันเนาะถ้าเรามีคัมภีร์เวทมนต์แล้วเราสามารถนะครับเอาไปมอบให้จอมเวทได้นะครับเพื่อปลดล็อกคัมภีร์เวทมนต์และก็คาถาต่างๆได้นะครับอ่ะชิ้นแรกนะครับเราจะตั้งต้นที่ทะเลสาบอากิวฝั่งใต้นะครับผมจะอยู่ตรงจุดนี้เนาะอ่าโอเคเรียกทอร์เรนต์ขึ้นมาครับ ทั้งหมดสามชิ้นนะครับในเกมนี้เนาะอ่าเราจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งมาตรงแท่นหินตรงนี้นะครับอ่าโอเคไปกันเลยครับ โอเคครับเห็นไหมครับจะมีจอมเวทนะครับ ตนหนึ่งนะครับ ยิงเวทเราอยู่ตรงนี้อ่ากำจัดทิ้งซะ โอเคชิ้นแรกนะครับอยู่ตรงซากศพตรงนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยม้วนจารึกของราชวงศ์เห็นไหมครับม้วนจารึกราชวงศ์คาเรีย ของผู้อำนวยการวิทยาลัยคาถาเรยาลูคาเรีย มอบให้อาจารย์สอนคาถาจะได้เรียนคาถาดังต่อไปนี้วงแหวนดาบจรัส ดาบลมกรดคาเรียอ่าเห็นไหมครับ ถ้าเราไปส่งให้เราก็จะมีสองคาถานี้นะในการเรียนรู้ได้นะครับอ่าชิ้นแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้คาถากันเลยนะครับ การเรียนรู้คาถานะครับเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ เราจะเรียนรู้กับ อ่าจอมเวทเซลเลนที่กลายเป็นกราเวนแมสก็ได้นะครับอ่าที่เรียเลคาเลียหรือเราจะมาที่โบสถ์ผูกชะตาเพื่อเรียนรู้กับบาทหลวงผูกชะตาก็ได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาที่นี่กันเลย โอเคครับวิ่งไปหา จอมเวทเซลเลนของเรา อ่าเซลเลนของเรากลายเป็นแบบนี้ไปแล้วอ่าไหมครับมันจะมีคำสั่งขึ้นมาเป็นมอบม้วนจารึกเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับมันจะมีคำสั่งเป็นมอบม้วนจารึกขึ้นมาใช่ไหมครับแต่เราเดี๋ยวเรามาดูเรียนรู้คาถาก่อนนะครับอ่าคาถาที่เซลเลนขายนะครับแบบ original เนาะก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคาถานี้นะครับ ที่เรายังไม่ได้มอบม้วนคาถานะครับอ่าจารึกคัมภีร์ไปอ่าเดี๋ยวเราลองมาส่งมอบให้เขาก่อนนะครับมอบม้วนจารึกนะครับมอบม้วนจารึกของราชวงศ์ให้ เรียนรู้คาถาใหม่แล้วเห็นไหมครับอ่ะเข้าไปที่เรียนรู้คาถานะครับ อ่าเห็นไหมครับ เรามอบม้วนไปก็จะมีคาถาใหม่ให้เราได้เรียนรู้สองคาถาก็คือดาบลมกดแห่งคาเลียนะครับแล้วก็วงล้อมดาบจรัสเห็นไหมครับ อ่าซื้อได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบคาถานะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบคาถากันเลยนะครับที่เราเพิ่งร่ำเรียนมาสองคาถาเมื่อสักครู่เนาะอ่าคาถาแรกนะครับดาบลมกดคาเลียนะครับการจะใช้คาถาได้นั้นเราต้องมีคาถานะครับไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวานะครับสักข้างหนึ่งเนาะโอเคมาเริ่มกันเลย skill นี้จะเป็นการเคลือบคาถาด้วยแสงนะครับแสงของเวทมนต์เนาะเป็นการฟาดฟันเหมือนดาบเวทมนต์ออกไป ดาบสั้นนะครับระยะสั้นเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ต่อเนื่องนะครับกดย้ำๆไปเรื่อยๆ อ่า เห็นไหมครับก็จะประมาณนี้นะครับ ดาบลมกดคาเลียนะครับฟาดฟันต่อเนื่องได้เลย อ่ะต่อไปนะครับเราจะมาทดสอบนะครับคาถาที่สองที่เราเพิ่งไปเรียนรู้มาจากม้วนจารึกราชวงศ์นะครับจากจอมเวทเซลเลนเนาะโอเคเห็นไหมครับล่างซ้ายของผมติดตั้งเวทมนต์หรือมนตราไว้ที่ความทรงจำในพรนะครับแล้วเราก็ถือคาถาแล้วก็กดใช้ได้เลยนะครับอ่า อ่าเห็นไหมครับก็จะเป็นดาบแสงนะครับขึ้นมารอบๆเราอ่าพอมีศัตรูมาใกล้ๆนะครับมันก็จะพุ่งปะทะเลย อ่าเห็นไหมครับ ให้เราได้เลยอ่าเห็นไหมครับพลังเวทของเราเนาะจากม้วนจารึกราชวงศ์นะครับอ่าต่อไปนะครับม้วนจารึกชนิดที่สองที่เราจะไปตามหากันนะเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ อ่าให้เรามาที่พรผาติดทะเลสาบนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นเรียกทอเรนขึ้นมา อ่าเราจะมุ่งหน้านะครับ มาบริเวณสุสานนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ อ่าสุสานบริเวณนี้นะครับจะมีโครงกระดูกเยอะแยะมากมายนะครับ อ่าแต่ว่าเราวิ่งมาที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นแสงม่วงๆ อ่าม้วนจารึกวิทยาลัยนะครับ ตรงนี้เนาะอ่าเรามาดูกันเลยนะครับม้วนจารึกวิทยาลัยเมื่อสักครู่นะครับม้วนจารึกของวิทยาลัย ม้วนจารึกของวิทยาลัยคาถาเรยารูคาเรีย แหล่งเรียนรู้ของเหล่าจอมเวทหินจรัส มอบให้อาจารย์สอนคาถาจะได้เรียนคาถาต่อไปนี้เห็นไหมครับ สะเก็ดหินจรัสใหญ่นะครับแล้วก็สะเก็ดหินจรัสลมกรดนะครับอ่าเดี๋ยวเราเช่นเคยนะครับเอาไปมอบให้กับจอมเวทของเราอ่ะไปที่เซลเลนเหมือนเดิมก็ได้นะครับคาถาเรีย อ่าแล้วก็มอบม้วนจารึกนะครับ มอบม้วนจารึกของวิทยาลัยที่เราเพิ่งเก็บมาชิ้นที่สองนะครับของม้วนคัมภีร์ม้วนคาถาเนาะ อ่าเรียนรู้คาถาใหม่เรียบร้อยปุ๊บอ่าเห็นไหมครับก็จะมีคาถาใหม่ก็คือเห็นไหมครับสะเก็ดหินจรัสใหญ่แล้วก็สะเก็ดหินจรัสลมกดนะครับสองคาถาใหม่ที่เราได้จากม้วนจารึกวิทยาลัยนะครับอ่ะเดี๋ยวซื้อกันเลยเรามาทดสอบกัน อ่าทีนี้เรามาทดสอบคาถาจากม้วนจารึกวิทยาลัยนะครับชิ้นที่สองที่เราไปเก็บเพื่อให้จอมเวทเซลเลนนะครับอ่าคาถาแรกที่เราจะมาเรียนอ่าทดสอบนะครับก็คือสะเก็ดหินจรัสใหญ่นะครับที่เราเพิ่งเรียนรู้มาเนาะอ่าจัดเลย อ๋อก็จะเป็นหินจรัสนะครับใหญ่ขึ้นนะครับ อืม อ่าหินจรัสใหญ่นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นคาถาชนิดที่สองที่เราเพิ่งเรียนรู้จากม้วนจารึกวิทยาลัยนะครับสะเก็ดหินจรัสลมกดเห็นไหมครับอ่าเมื่อกี้หินจรัสใหญ่อันนี้หินจรัสลมกดนะครับ อ๋อโอเคครับจะเป็นการไล่ที่รวดเร็วนะครับแล้วก็หินจรัสจะพุ่งอย่างรวดเร็วนะครับโจมตีศัตรูเนาะ อ่าเห็นไหมครับโอเค เราได้สองคัมภีร์แล้วนะครับอ่าคัมภีร์สุดท้ายนะครับของการที่เราจะเก็บไปเรียนรู้คาถาเพิ่มเติมจากจอมเวทได้เนาะในเกม Elden Ring เปิดแผนที่ขึ้นมาครับคาถาก็ต้องคู่กับโรงเรียนคาถาใช่ไหมครับอ่ามันจะอยู่ในโรงเรียนเวทเลยาลูคาเลียนี่แหละครับม้วนคัมภีร์จารึกชิ้นสุดท้ายเนาะอ่าถ้าใครเคยวิ่งมาที่โรงเรียนเวทเลยาลูคาเลียแล้วนะครับให้มาที่พรห้องหนึ่งในอาคารเรียนตรงนี้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยเข้ามานะครับอยากได้ม้วนเวทมนต์เนาะก็เดี๋ยวผมจะพาวิ่งตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วกันนะครับหน้าประตูใหญ่วิทยาลัยเนาะ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่พรหน้าประตูใหญ่วิทยาลัยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บคัมภีร์ม้วนจารึกเวทมนต์ชิ้นสุดท้ายกันนะครับ อ่าโอเคไปกันเลยครับ อ่านะครับให้เราวิ่งมาถึงจุดพรตรงนี้นะครับอ่านั่นก็คือพร ห้องหนึ่งในอาคารเรียนนั่นเองนะครับอ่ะพอเราแตะพรเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราวิ่งออกมาตรงนี้นะครับ เราจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ อ่าจะมีศพนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้นะครับเก็บได้เลย อ่าม้วนจารึกของชั้นเรียนเห็นไหมครับม้วนจารึกของชั้นเรียนม้วนจารึกของวิทยาลัยคาถาเรยาลูคาเรียบันทึกคาถาชั้นสูงอ่าบันทึกคาถาชั้นสูงด้วยนะครับม้วนจารึกนี้เนาะ ของเหล่าผู้สวมศีรษะหินจรัสศึกษาในชั้นเรียน มอบให้อาจารย์สอนคาถา จะได้เรียนคาถาต่อไปนี้นะครับอ่ะดาวหางหินจรัสนะครับแล้วก็ฝนดาวตกอ่ามีสองคาถานี้นะครับเดี๋ยวเราไปเรียนเช่นเคยนะครับจอมเวทเซลเลนเนาะ อ่ามอบม้วนจารึกนะครับ มอบม้วนจารึกของชั้นเรียนนะครับให้ ปึ๊บได้เรียนรู้คาถาใหม่แล้วนะครับเรียนรู้คาถา อ่าเห็นไหมครับเราก็จะมีเวทมนต์เพิ่มขึ้นมานะครับอ่าก็คือ ฝนดาวตกอ่าเห็นไหมครับฝนดาวตกเนาะเป็นคาถาชั้นสูงของโรงเรียนคาถาเรยาลูคาเรียนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยหนึ่งในคาถาหินจรัสของวิทยาลัยคาถาเรยาลูคาเรียปล่อยดาวหางหกดาว บินตรงสู่เป้าหมายใช้ได้โดยไม่ต้องหยุดเดิน หากชาร์จพลังก่อนจะรุนแรงขึ้นคาถาที่ยากที่สุดในชั้นเรียนของโอริวินิชโอริวินิชเนี่ยเป็น Conspectus นะครับศาสตร์ของลูซัสนะครับอาจารย์ลูซัสนั่นเองเนาะโอริวินิชแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคาถานะครับดาวหางหินจรัสเห็นไหมครับอ่าหนึ่งในคาถาหินจรัสของวิทยาลัยคาถาเลยาลูคาเลีย ปล่อยดาวหางพลังเวทบินลากหาง ใช้ได้โดยไม่ต้องหยุดเดินใช้ต่อเนื่องได้ หากชาร์จพลังก่อนจะรุนแรงขึ้นคาถาในชั้นเรียนของคาโรลอสซึ่งมีประวัติยาวนานสุดในวิทยาลัยคาโรลอสนี้อย่างที่เราผมพาไปรู้ประวัติจาก quest ของเซเลนนะครับก็คือจะเป็นศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของเรยาลูคาเลียนะครับก่อตั้งโดยนะครับจอมเวทอาซูนั่นเองเนาะมาซื้อกันเลย อ่าเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบสองคาถาสุดท้ายนะครับที่เราได้จากม้วนจารึกชิ้นที่สามนะครับม้วนจารึกชั้นสูงนะครับที่เราไปเรียนรู้จากจอมเวทเซเลนเมื่อสักครู่นี้เนาะอ่ะคาถาแรกเลยนะครับดาวหางหินจรัสนะครับดาวหางหินจรัสเป็นคาถาโบราณเก่าแก่ที่สุดนะครับคาโลลอส Conspectus ของอาจารย์อาซูนะครับเมื่อครั้งที่ศึกษาที่โรงเรียนเวทนะครับก่อนที่จะเดินเข้าสู่ศาสตร์ของดึกดำบรรพ์เนาะ อ่าชาร์จได้นะครับก็จะเป็นดาวหางใหญ่ถ้าไม่ชาร์จ อ่าก็จะเล็กหน่อย อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าเรามาเรียนรู้คาถาที่สองนะครับแห่งม้วนจารึกชั้นสูงชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือคาถาฝนดาวตกเนาะซึ่งเป็นคาถา ของศาสตร์โอลิวินิสนะครับของอาจารย์ลูซัสนั่นเองนะครับอ่ะ มากันเลย ยิงธรรมดานะครับ อ่าหกแฉกแบบชาร์จนะครับ อืมใหญ่ขึ้นนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่ผมพาไปเก็บคัมภีร์ คาถานะครับใน Elden Ring เนาะที่เราสามารถที่จะนำคัมภีร์นั้นไปศึกษาส่งมอบให้จอมเวทนะครับไม่ว่าจะเป็นจอมเวทเซเลนที่เรยาลูคาเลียนะครับหรือบาทหลวงนะครับที่โบสถ์ผูกชะตาเราจะได้สามารถเรียนรู้คาถาเพิ่มเติมได้จากม้วนคัมภีร์จารึกคาถานั่นเองเนาะจะมีทั้งหมดสามชิ้น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับในการวิวสายจอมเวทของทุกท่านนะครับนำมาเป็นแนวทางในการเรียนรู้คาถาชิ้นสำคัญในเกม Elden Ring ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากทุกท่านกดไลค์ก็ท่านใดยังไม่กดติดตามก็ขอความกรุณามากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ